ประเด็นแรกเลยนะมันมีผลกับเรื่อง GDP ของประเทศ 1.7 นะ ร้อยละ 1.7 เป็นงั้น มีผลมากเด็กกลุ่มนี้ ผลอันที่สองก็คือถ้าเด็ก กลุ่มนี้ออกไปนะครับจะเป็นแรงงานนอกระบบ ไปตลอดชีวิตถ้าไม่ up skill reskill เขานะ เขาจะมีรายได้ 7,539 บาทไม่เกินหมื่นไปตลอดชีวิต นะครับและอันที่สามนะปัญหาสังคมจะเต็มไปหมดเลยทั้งปัญหาเรื่องท้องก่อนวัยเรียนปัญหาเรื่องยาเสพติดเรื่องความรุนแรงเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้คือ3เรื่องใหญ่ๆที่ผมคิดว่า ถ้าเราไม่ดึงเด็ก1 ล้านคนกลับ
ก็ทำงานอยู่สัก 3 เดือนครับ เราก็ใช้ข้อมูลจากศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเอามาชนกับทะเบียนราษฎร์ ข้อมูลที่กระทรวงศึกษาธิการส่งให้เนี่ยเป็นข้อมูลที่อยู่ในการดูแลของเขา ในการดูแลของเขาหมายความว่ากระทรวงศึกษาธิการมีหน้าที่ในการดูแลเด็กเยาวชนในอายุ 3-18 ปี เพราะว่าอยู่ในวัยของการจัดการศึกษานะครับเขาก็เอาฐานข้อมูลนี้ประมาณสัก 10 ล้านคนเนี่ยมาให้กสศนะครับกสก็เอาข้อมูลชุดนี้ ชนกับข้อมูลของทะเบียนราษฎร์ว่าคนไทยในช่วงอายุนี้นะครับ 3-18 ปีเนี่ยที่ไม่มีชื่ออยู่ในระบบการศึกษาเนี่ย ที่ชนกับฐานข้อมูลของกระทรวงศึกษาธิการแล้วมีกี่คน ทะเบียนราษฎร์ก็ชนมาให้เราก็พบว่ามันมีตัวเลข 1.02 ล้านคนที่ไม่มีชื่ออยู่ในระบบการศึกษาเป็นคนไทยที่มีเลขบัตรประชาชนในวัย 3-18 ปี
ทางเราเนี่ยได้แบ่งออกเป็น4กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกก็คือเรื่องของปัจจัยความยากจนเรื่องที่2ก็คือปัจจัยที่มาจากปัญหาครอบครัวเรื่องที่3คือปัจจัยมาจากปัญหาสุขภาวะและสุดท้ายก็คือปัจจัยที่มาจากความต้องการส่วนบุคคลจากงานวิจัยที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะฮะเราก็พบว่าเด็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับไม่มีความต้องการที่อยากจะกลับเข้าไปเรียนในระบบโรงเรียนเพียงเพราะว่าการศึกษาในปัจจุบันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เขาหรือว่าเขายังมีความต้องการอื่นๆที่ให้ความสำคัญนอกเหนือจากการศึกษานั่นเองครับ สามารถแบ่งเด็กนอกระบบการศึกษาเนี่ยได้ออกเป็น8กลุ่ม29ประเด็นครับ8กลุ่มนี้จะประกอบไปด้วยคือกลุ่มเด็กไร้สัญชาติกลุ่มเด็กที่ได้รับผลกระทบจากสาธารณภัยกลุ่มเด็กที่ประสบปัญหาครอบครัวกลุ่มเด็กที่มีปัญหาด้านสุขภาวะกลุ่มเด็กแรงงานนอกระบบหรือแรงงานเคลื่อนย้ายกลุ่มเด็กที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมทางอาญากลุ่มเด็กที่มีพฤติกรรมเสี่ยงกลุ่มเด็กที่ได้รับผลกระทบจากปัจจัยในโรงเรียน กลุ่มเด็กเหล่านี้ครับนำไปสู่ข้อค้นพบที่เราพบว่าความต้องการของเด็กแต่ละกลุ่มมีความหลากหลายและไม่เหมือนกัน ซึ่งในจังหวัดราชบุรีเราพบโมเดลการให้ความช่วยเหลือ และส่งเสริมให้เด็กๆกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาที่หลากหลายประมาณ 2-3 โมเดลนะครับโมเดลแรกเลยก็คือโมเดล 1 โรงเรียน 3 รูปแบบ เราพบว่าการที่เด็กๆได้รับโอกาสในการศึกษานะครับให้ได้รับการศึกษาที่ตอบโจทย์ชีวิตของเขาด้วยการผ่อนปลนความ เข้มข้นนะครับจากกฎเกณฑ์หรือหลักการต่างๆในการจัดการเรียนการสอนในระบบการศึกษาเนี่ยอันที่2ก็คือการสร้างเครือข่ายและก็การใช้รูปแบบของอสม.นะครับเข้ามาช่วยในการค้นหาคัดกรองและก็ส่งต่อเคสให้ไปสู่ในกระบวนการให้ความช่วยเหลือที่เหมาะสมผ่านหน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไปและก็สุดท้ายครับก็คือการใช้การศึกษาในรูปแบบศูนย์การเรียนซึ่งเราเปิดโอกาสให้เด็กๆได้จัดการศึกษาภายใต้รูปแบบที่เด็กๆต้องการและสอดคล้องกับชีวิตของตัวเองจากนั้นเราก็มีคนกลางที่ทำหน้าที่ในการเทียบวุฒินะครับจากการเรียนรู้ผ่านการใช้ชีวิตประจำวันของเขานะครับจนทำให้เขาสามารถได้รับวุฒิการศึกษาแต่เราก็เชื่อมั่นว่าบทเรียนที่เราได้รับจากจังหวัดราชบุรีสามารถที่จะเป็นต้นแบบในการเรียนรู้ของการขับเคลื่อนจากราชบุรีโมเดลไปสู่ Thailand Zero Dropout ในระยะต่อๆไปได้อย่างแน่นอนครับ
ผมคิดว่าเป็นประเด็นปัญหานะคือเรื่องการบูรณาการในระดับจังหวัด ดีมากเลยนะครับทุกหน่วยงานแต่ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการศึกษาธิการจังหวัดกับตัวเขตพื้นที่เนี่ยผมว่ายังขลุกขลัก ยังไม่ราบรื่น นะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่2นะ ประเด็นที่3ที่ผมเห็นนะครับก็คือเรื่องที่หมายความว่ามันยังเป็นจังหวัดต้นแบบเนี่ย จำนวนโรงเรียนเนี่ยอาจจะต้องมากกว่านี้ และระบบการส่งต่อไปอาชีวะไปโรงเรียนอื่นๆอะไรต่างๆจังหวัดเนี่ยควรจะต้อง ต่อยอดคืบหน้า
จุดเริ่มต้นของการทำงานของราชบุรีเนี่ยเริ่มต้นจากการดูแลเด็กในช่วงชั้นรอยต่อและป้องกันเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาก่อน เพราะฉะนั้นทรัพยากรที่เราเติมไปที่ราชบุรีจึงเป็นไปเพื่อการทั้งป้องกันเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาดูแลเด็กในช่วงชั้นรอยต่อให้ได้เรียนต่อและดึงเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษาแล้วกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอันนั้นเป็นการทำงานเริ่มต้นนะครับแต่พอเราทำงานใน3มิตินี้เข้าไปเนี่ยเราก็พบว่าการทำงานกับสถานศึกษาเองซึ่งเป็นหน่วยที่ ดูแลเด็กอยู่แล้วก็รับเด็กกลับเข้ามาสู่ระบบการศึกษาเนี่ย มันจำเป็นต้องได้รับการดูแลทั้งในมิติของการเรียนการสอนการพัฒนาคุณภาพครูนะครับและรวมไปถึงการน่าจะมีหน่วยจัดการศึกษาในรูปแบบอื่นที่โรงเรียนอาจจะ ใหญ่เกินไปหรืออาจจะไม่พร้อมสำหรับการดูแลเช่นการใช้องค์กรทางศาสนาเข้ามา การใช้ศูนย์การเรียน ซึ่งเป็นการจัดการศึกษาตามพรบการศึกษาในมาตราที่ 12 นะครับเข้ามาดูแล
คือราชบุรีโมเดลเนี่ยเป็นจังหวัดต้นแบบนะครับมันเป็นแหล่งผลิต แหล่งสร้างนวัตกรรมเช่น1เรียน3ระบบศูนย์การเรียนรู้กองทุนเพื่อเด็กยากจนด้อยโอกาสคำสำคัญก็คือเรื่องการศึกษาที่ยืดหยุ่นถ้าราชบุรีโมเดลเนี่ยเราถอดแบบและถอดองค์ความรู้ นะครับแล้วทำให้ดีนะครับมีเครดิตทางวิชาการสูงเนี่ยได้รับการยอมรับจากสถาบันทางวิชาการเนี่ยผมเชื่อว่าราชบุรีโมเดลจะเป็นต้นแบบที่มีพลังและมีอำนาจการเปลี่ยนแปลงและการช่วยเหลือเด็ก1 ล้านคนได้อย่างแท้จริง